รถแทรกเตอร์ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือการเกษตรอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลัง ความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถแทรกเตอร์สีฟ้าเข้มคันหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร เพราะมันไม่ได้อยู่ในทุ่งนาแต่มาอยู่ในโชว์รูมหรูสีขาวที่ดูเหมือนโชว์รูมรถยนต์ระดับพรีเมียม ภายในสถานที่ที่สะท้อนแสงจากพื้นหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นและแตกต่างจากที่เคยเห็นทั่วไปในชนบท รถแทรกเตอร์คันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในทุ่งนาโดยเฉพาะ โดยเฉดสีฟ้าเข้มที่ใช้ทาบนตัวรถนั้นให้ความรู้สึกหนักแน่น มั่นคงและดูพรีเมียมแบบไม่ซ้ำใครไม่เพียงแค่ภายนอกเท่านั้นที่น่าสนใจ แต่เมื่อเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก็เผยให้เห็นเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูง ที่ยังมีรอยเปื้อนเล็กน้อยจากโคลนและน้ำจากทุ่งนา ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ต่างๆ อย่างลูกสูบท่อเชื้อเพลิงและพัดลมระบายความร้อนถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบและแข็งแรงภายใต้แสงสปอตไลท์จากเพดานของโชว์รูม โลหะของเครื่องยนต์สะท้อนแสงแวววาว ทำให้มองเห็นรายละเอียดทุกจุดได้อย่างชัดเจนและน่าประทับใจ เมื่อก้าวขึ้นไปนั่งบนที่นั่งภายในตัวรถ ความรู้สึกที่ได้ไม่ต่างจากการนั่งอยู่ในห้องโดยสารของรถยนต์ เอส ยู วี ระดับไฮเอนด์เบาะนั่งหนังสีดำเย็บด้ายสีแดงให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน พวงมาลัยดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้แบรนด์กลางวงหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการทำงานของรถแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์ความเร็วหรือการควบคุมอุปกรณ์เสริมสำหรับการไถนา ระบบควบคุมต่างๆทั้งคันเกียร์จอยสติ๊กและปุ่มฟังก์ชันถูกจัดวางไว้อย่างลงตัว เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกแม้อยู่ในสถานการณ์สมบุกสมบัน รอบๆห้องโดยสารมีกระจกบานใหญ่ที่สามารถมองเห็นวิวภายนอกได้อย่างชัดเจน แสงธรรมชาติจากภายนอกเข้ามากระทบพื้นผิวของคอนโซลด้านหน้าทำให้รายละเอียดของวัสดุต่างๆดูโดดเด่นยิ่งขึ้นแผงควบคุมระบบปรับอากาศช่องเสียบ ยู เอส บี และพื้นที่วางแก้วน้ำถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานในชีวิตจริงอย่างลงตัว ไม่ใช่เพียงเพื่อความหรูหราเท่านั้น แต่เพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้งานในทุกๆวัน บรรยากาศในโชว์รูมที่เต็มไปด้วยความสะอาด เงียบสงบและหรูหราช่วยเสริมให้รถแทรกเตอร์คันนี้ดูเป็นยิ่งกว่ารถทำไร่แต่เป็นเหมือนผลงานศิลปะที่ผสานความเป็นชนบทเข้ากับความล้ำสมัยของเมืองใหญ่ได้อย่างกลมกลืน ไม่ว่าใครที่ได้เข้ามาเห็นก็ต้องรู้สึกทึ่งกับดีไซน์และความสามารถของมัน รถแทรกเตอร์สีฟ้าเข้มในโชว์รูมหรูสีขาวนี้จึงไม่ใช่แค่เพียงพาหนะที่ใช้ในงานเกษตรเท่านั้น แต่มันเป็นตัวแทนขององค์การเปลี่ยนแปลงในวงการเกษตรกรรม ที่ไม่ได้อยู่แค่ในทุ่งนาแต่ยังสามารถยืนหยัดอย่างสง่างามในพื้นที่หรูหราได้เช่นกันหากคุณหลงใหลในโลกของเครื่องจักรกล หลงรักความหรูหราและชื่นชมในพลังของเทคโนโลยีการเกษตรรุ่นใหม่ รถแทรกเตอร์คันนี้คือสิ่งที่คุณควรได้เห็นด้วยตาตนเอง